5และ6 7และ8 1และ
สวัสดีครับ
2 และ3และ4 5และ6และ7และ8 เต้1และ2 3และ4 5และ6 7เริ่มใหม่1และ2ลงหลัง3และ4 5และ6 7และ8 2และ2 3และ4 5และ6 7และ8 3และ2และ3และ4 5และ6และ7และ8 4และ2 3และ4 5และ6 7เริ่มใหม่1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 2และ2 3และ4 5และ6 7และ8 3และ2และ3และ4 5และ6และ7และ8 4และ2 3และ4 5และ6 7และ8เริ่ม1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 2และ2 3และ4 5และ6 7และ8 3และ2และ3และ4 5และ6และ7และ8 4และ2 3และ4 5และ6 7และเริ่ม1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 2และ2 3และ4 5และ6 7และ8 3และ2และ3และ4 5และ6และ7และ8 4และ2 3และ4 5และ6 7และ8เข้าเพลง intro เท่าที่ฟัง38ครึ่ง อ่ะขึ้นมาค่ะกี่แถวกี่แถวเดี๋ยวให้สลับทุกแถว เดี๋ยวให้สลับทุกแถวค่ะ เดี๋ยวให้สลับทุกแถว intro เท่าที่ฟัง38ครึ่ง38บวก4ตอนเย็นนั่งฟังอีกนะโอเคฟังอยู่ค่ะ 38ครึ่ง 5และ7และ8 2และ2 3และ4 5และ6 7และ8 2และ2 3และ4 5และ6 7และ8 5 6 7 8 4และ2 3และ4 5และ6 7และ8 2และ2 3และ4 5และ6 7และ8 3และ2และ3และ4 5และ6 7และ8 4และ2 3และ4 5และ6 7และ8 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 2และ2 3และ4 5และ6 7และ8 3และ2และ3และ4 5และ6และ7และ8 4และ2 3และ4 5และ6 7และ8 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 2และ2 3และ4 5และ6 7และ8 3และ2และ3และ4 5และ6และ7และ8 4และ2 3และ4 5และ6 7และ8 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 2และ2 3และ4 5และ6 7และ8 3และ2และ3และ4 5และ6และ7และ8 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 2และ2 3และ4 5และ6 7และ8 3และ2และ3และ4 5และ6 7และ8 3และ2และ3และ4 5และ6 7และ8 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 2และ2 3และ4 5และ6 7และ8 3และ2และ3และ4 5และ6 และ7และ8 4และ2 3และ4 5และ6 7และ8 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 2และ2 3และ4 5และ6 7และ8 3และ2และ3และ4 5และ6และ7และ8 4และ2 3และ4 5และ6 7และ8 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 2และ2 3และ4 5และ6 7และ8 3และ และ3และ4 5และ6และ7และ8 4และ2 3และ4 5และ6 7และ8 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 2และ2 3และ4 5และ6 7และ8 3และ2และ3และ4 5และ6และ7และ8 5และ6 7และ8โอ้ พักก่อนก็ได้นะเอาพักก่อนพักก่อน ก้าวขาอย่ายาวค่ะนับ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 ต้องนับกับลุกจริงๆเพลงมันเร็ว และมันเยอะต้องนับและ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  ต้องนับและ นับและเนี่ยจะพยายามไม่อยากจะให้นับเองให้ได้แล้วจะปล่อยให้ฟังเพลง นับเองในใจ ถ่ายรูปก่อนนะคะพักหน่อย ถ่ายรูปก่อนก็ได้เขาสวยมากเลย ขอใกล้ๆ เออทางนี้ไม่ได้กดเลย เดี๋ยวเต้นอีกทีก็เสร็จ ยืนโค้งก็ได้ ยืนโค้ง โค้ง
มีไงทีมพี่ต่อไง
ไปโค้งคนละอย่าง นะก้มโค้ง ลิกกี้ยืนตรงกลางเลยลูกลิกกี้ยืนตรงกลาง
มันแปลก
เออยืนตรงกลางเลย
ๆ
ลิกกี้แทรกเข้ามาตรงกลางสิ อยู่ตรงกลางตัวสูงอ่ะอยู่ระหว่างพี่นัทอ่ะเออนั่นก็ได้โอเค อยู่ตรงๆหันหน้ามาตรงๆ ลิกกี้ยืนตรงๆหันหน้ามา ตรงๆเออ โอเค อ่ะกดไลค์ด้วยกันนะคะ กดไลค์กดไลค์ อ๋อคุณค่า 10 9 8 7 6 5 4 3 2 ข้างขวาเขาอะไรดี ชี้หลังเขาเอวชี้ ต้องพอยด้วยนะอย่างนั้น แล้ว ก็ชี้ไปข้างหลังหน้าเพื่อนสิชี้ไปข้างหลังเพื่อนสิ
แล้วไปนั่งอะไรตรงนั้นล่ะ
เออ ไปชี้ไปข้างหลังเขาดิไปชี้หน้าเพื่อนทำไมอ่ะเออ ชี้ไปข้างหลังเพื่อนแล้วพอยแขนเลย หลังคอเพื่อน ชี้ไปข้างหลังคอเพื่อน
น้องวินเต้นได้เหรอลูก
หลังคอเพื่อนไม่ใช่คอตัวเองคอเพื่อน
มสวจะบอกแล้วแพ้ธรรมศาสตร์
มันก็ไม่ได้ยืนชุดเดียวกันนะยืนก็ต้องยืนให้เหมือนกันหมด
ยังไม่ว่าเซตดี
เหมือนเขายืนเหมือนแล้ว
ก็ยกบอลเฉย
ไขว้ขา ขวา
ๆบางลูกยังไม่อยู่
ขา ขวามือขวา
แต่ตัวตีน้องมันขึ้นมาแทนก็ดูดีนะไหนสามียังได้เป็นสำรอง
10 9 8 7 6 5 4 3 2โอเคพอ
เจ้าสอบเก่าสอบเก่า มหาลัยจะ ก็ไม่มหาลัยก็ไม่เช้า ถ้าได้สอบสอบ มีรายการที่น่าสนใจสอบ
แถวต่อไป แถวต่อไป แถวต่อไป
ธัญญาก็ไม่ธัญญา
เราจะเปิดตามคู่นะคะน้อยลงนะ
มาเกิดคู่สุดท้ายต่อ
จะได้ไม่มัดเพจ
ตายเตรียมเลย โลกแม่ เตรียมได้เลย บ้านเรื่องเป็นไงบ้าง บ้านม่วงเจอวันนี้นะคะรอบ16 ปี วันที่ ใช่เจ็ดสิบหก
ขึ้นมาเลย
ส่วนนะคะเกษตรศาสตร์เจอของพีช เสน่ห์จันทร์จะเจอสมุทรสาคร ราชนาวีเจอเกษตรนนท
ราชนาวีเกษตร
คือ ของ ไป มันมี ชนะแต่เด็ก บ้านจีกับบ้านม่วงนี่ไม่รู้ แล้วก็
มันบอลแรกไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ธรรมศาสตร์เล่นกับธรรมศาสตร์ใหญ่เจอกัน
ให้ขึ้นให้ครบเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็สับสนอยู่อย่างนั้นแหละถึงคิวขึ้นก็ต้องขึ้นเพราะไม่งั้นต้องพิจารณายืนตั้งแต่แรก ก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องสลับอายืนไปก่อนค่ะยืนไปก่อน
ส่วนศรีสะเกษเจอบ้านโคมเขียว ส่วนธัญญาเจออันนี้ สไปนครนายกที่ชนะปอบแปด
นคร
ธัญญาน่าจะเข้า แล้วก็ปอบแฝดรอเจอกับผลนครกับธัญญา
บอกแปะใหญ่
ปอแปดใหญ่น่าจะชนะอยู่เพราะว่า ดูแล้ว
แต่บอกแปะเล่นเหนื่อยมากเลย
แต่วันนี้เล่นดี
3และ4 5และ6 7และ8 2และ2 3และ4 5และ6 7และ8 3และ2 3และ4 5และ6 7และ8 5 6 7 8 1และ2 3และ4 1และ2
น้ำยาก
3และ2และ3และ4 5และ6และ7และ8
ใส่กับ ชอบด่า
1และ2 7และ8 3และ2 3และ4
เมื่อคืน6 โลเลยเหรอ
3และ2และ3และ4 5และ6และ7และ8 4และ2 3และ4 5และ6 7และ8 1และ2
แล้วอีสัตว์ฉันไม่มีรูปเลยโคตรเหี้ย โอ้ฉันเลือกคู่ชายโคตรเหี้ย
ลงเหรอ ไฮไลท์ใช่ไหม
ของฉันไม่ลงอีนั่นไม่ถ่ายรูปพวกฉันเลย คู่ก่อนหน้าแข่งถ่ายใช่ปะคู่พวกฉันไม่ถ่าย โคตรเหี้ยอีสัตว์ พวกแกชอบดูสกอตหรือเปล่าถ่ายเอาถ่ายเอา
ถ่ายอยู่คนเดียว
พี่สาวว่าเออพี่เห็น แล้วคู่ก่อนหน้าพวกฉันซูมหน้า ซูมเออซูมแบบ
คือการบ้านโคมเขียวน่ะนะ
กูบอสซูมบอสอย่างตั้งแล้วก็ตั้งไม่สวยตั้งแบบตั้ง
ใช่
เหี้ย
บ้านโคมเขียวผู้แต่งหน้าไปไลฟ์
พวกฉันวิ่งเก็บบอลข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย
1และ
นั่งเหี้ยบ่รู้
ก็เจอบ้านโคมเขียวตอนแรกก็นึกว่าจะซูมสรุปเอาคู่ต่อไปเอากล้องออก เอ้า แล้วเหลือคู่เดียวทำไมไม่ถ่ายมันจบๆไปเลยวะ
พูดแล้วพี่เนดีใจแล้วแล้วพี่เนก็ไม่ตั้งกล้องเลยนะเพราะว่าเห็นแบบว่าก็นึกว่าจะซูม
กล้องมาแล้ว
ก็รอตัดอย่างนี้ใช่ปะ อีดอก
จบ ก็เหมือนวันแรกอะ
มีนี้ด้วยขอ
ตอนไหน
ไม่มีอะไรไม่
รูปรวมกับว่า
สามและสี่
เอา
ห้าหกเจ็ดและแปด
เอารูปรวมก็ไม่มี
หนึ่งและสอง
เจ้า
เจ็ดและแปด
ของแก้วหาเบอร์แต่ท้ายอย่างแต่ละนั่นล่ะ
และสี่
เหี้ยทางหลุมรวมท้ายกระป่ายว่ามี
และสองและสาม
เรียบร้อยรอ
ตอนแรก
และสี่
แล้วล่ะ
ฉันรอเนี่ยก็ไม่มีฉันก็รอดูว่าเดี๋ยว
ห้าและหกและเจ็ดและแปดสี่และสองสามและสี่
ไม่ถ่ายรูปกันอะไรอย่างงี้ใช่ปะฉันก็รอสักพักไม่มีก็เลยว่า
ห้าและหก
พาไปดูแสงดาวหน่อยก็แล้วแต่
เจ็ดและแปด
แลนมาเลยแบบนี้
และหก
ก็แบบว่าเขาจะถ่ายรูปกันหรือเปล่าหายไปไหนวะไปแล้ว เรียบร้อยขาดเดียว
เดียว แล้วมือต่อไปมือที่สามเป็นว่าขันไปแปดคน ว่าเด็ดไทย
ได้
มือครบว่าเด็ดไทยน้ำเขา
ที่เรียนในไทยคือแบบนี้ทั้งสองสาม
ไหนใครฟังภาษาใต้ออกไม่ได้เลยทำไม
คำเดียวเท่านั้นละไปแล้ว
ฮะ
ก็มาซื้อแล้ว
เขาพูดว่าไงพี่นาย
ปี69จะเสียไปเห็นโลกตอนไหน
ภาษาใต้
กลับบ้านกลับบ้าน
อะไรเส้นหัว อะไรสักอย่าง อ๋อที่ปวดหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้โย รวมดาวบ้านไผ่ช่วยขอผมไป
เส้นมันจะปวดหัวเลย
โต๊ะเอง
ลงเองแม่งเลย
มันต้องสมาธิจริงๆนะต้องฟังก่อนให้ได้ตึงตึง
รวมดาวบ้านไผ่
ตึงตึงแล้วก็นับ
ก็ไปแบบว่า สภาพคมแสงดา
ที่บอกที่บอกอี
เจ็บปวดหัวใช่ไหม
แค่ ว่าต้องเรียนคันยาว่าต้องเรียนเดียวมาเรียนที่บ้านของ
เออสื่อเลย
กูสิบอลงกูไปจะเป็นโชว์เดี๋ยวยัวกูสิเอาตะบันไทยเลยเพราะว่ามันมีครบทุกตำแหน่งแล้ว
ขอ
อีกอบว่าให้เรียนคอนเสิร์ตแล้ว ต้องก็มาเรียนนี่
ป้าเป็นผู้ใดนี่
แม่อีกอบมาให้เรียนนี้แถมโผงอ่ะเนาะ
แก้กันก่อน
เออ
อีหนุกหนิงใช่ ทีมขาดชายหาด
เออ
จับมาอีกโผงหนึ่งสั่นเป็นอีโต เนี่ยสั่นเป็นว่าโค
คุณไม่หลับสบาย
ส่วนมีหลังเป็นไออาร์ตคูณ
คุณไม่หลับสบาย
จบ เนี่ยสั่นเป็นว่าโค
อ๋อ
แต่พอรู้สั่นนี่
ตัดสู้
ปึ้ง
มึงเตอเลยกูจะส่งยาแมทรวมดาวบรรไพนี่
อาจจะของเป็นเล่นตัวสัตว์
บอก
แคโรแคโร
อุ้ยจะไปเรียนอันนี้ค่ะจะไปเรียนรีบ
หู
เอาแม่เปิดบอลดีเกมบอลเลิศนะคะ
เออเออเออไม่ได้มาเลย
ที่อะไรที่อยากข้างบอล หมู่บ้านที่อันเยลโลเปิดบอลทั้งทาง กระทางเด้อค่ะ ไอ้เรื่องแลโหลด ทีมเรา
ยังไม่ชนะเลย
เหนื่อย
และสองสามและสี่
ทำไมเราต้องรวม
ห้าและ
เรารวม
หกและแปดและสองสามและสี่
สู้ แม่ฉันไม่ได้ชนะเหรอวันนี้
ห้าและหกเจ็ดและ